สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเช็คเลยมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟสองเดือนจากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานโดยให้ความช่วยเหลือลดค่าไฟและค่าน้ำประปาตามมาตรการเดิมที่ได้ดำเนินการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมหกสี่ต่อเนื่องถึงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมหกสี่สำหรับรายละเอียดของผู้ที่ได้รับสิทธิในส่วนของค่าไฟฟ้านั้นเสนอให้สิทธิค่าไฟฟ้าสำหรับบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กมีรายละเอียดดังนี้ ค่าไฟฟ้าให้สิทธิสำหรับบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจดังนี้ หนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้สิทธิใช้ไฟฟ้าฟรีเก้าสิบหน่วยแรก สอง ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าดังนี้กรณีหน่วยการใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริงกรณีหน่วยการใช้ไฟฟ้ามากกว่าใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ดังนี้สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนคิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้ามากกว่าห้าร้อยหน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกิน ห้าพัน หน่วยต่อเดือนให้คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บวกด้วยหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่มากกว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าใบแจ้งไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในอัตราร้อยละห้าสิบ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้ามากกว่า สองพัน หน่วยให้คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บวกด้วยหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่มากกว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าของใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในอัตราร้อยละเจ็ดสิบ โดยให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี ห้าสิบ หน่วยแรกมาตรการลดค่าใช้จ่ายด้านค่าไฟฟ้าสำหรับบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กกำหนดให้ดำเนินการเป็นระยะเวลา สอง เดือนสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าน้ำประปาลดค่าน้ำประปาลงร้อยละสิบเฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเป็นระยะเวลา สอง เดือนสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาประจำเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ครม.อนุมัติมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานโดยให้ความช่วยเหลือลดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาตามมาตรการเดิมที่ได้ให้ดำเนินการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมหกสี่ต่อเนื่องถึงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมหกสี่ยังไงแล้วก็หวังว่าจะเป็นรายละเอียดที่เป็นประโยชน์แก่หลายท่านท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ